สวัสดีครับวันนี้จะพามาชมงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนนะครับ ในกลุ่มของ กองทุ่งหลวงนะครับอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ วันที่ 24 25 พฤศจิกายนครับอันนี้เป็นการแข่งขันวาดภาพ แล้วก็ ช่วงชั้นที่ 1 2 3 ครับป.1 ถึง 3 ป.4 ถึง 6 แล้วก็ม.1 ม.3 อันนี้เป็น แข่งขันเครื่องบินครับ พลังยาง
นะ
นี่เป็นเวที
เพิ่มเนื้อหาเข้าไปไหม
การประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งและเพลงสากลครับ
ลำดับนี้ก็เชิญท่าน
บรรดาน้องๆก็มานั่งรอ
สมเกียรติสังแก้วดำเนินการ
เพื่อที่จะร้องเพลง อันนี้เป็นห้อง ตอบปัญหาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ ตอนนี้กำลังลงชื่อนักเรียน รอทำการสอบครับ
ท่าน กระผมชื่อเด็กชายละพีพัฒน์ปัตภีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2จากโรงเรียนบ้านเราข้าวผู้เข้าแข่งขัน เพลง ไทยลูกทุ่งเชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ ใช่ฟ้าบันดาลให้เธอเป็นคู่ของพี่ ฟ้าสร้างในน้องพี่นี้รักมีเพียงชั่วหวานชื่อ
กราบเรียนคณะกรรมการและผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันเด็กหญิงชบาแก้วเสโถ เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มาจากโรงเรียน บ้านพลพระองค์ ผู้อำนวยการโรงเรียนนายดาวศรีคำพาครูผู้ฝึกสอนนางสาวกนกพรสนามพล วันนี้หนูจะมาร้องเพลงไทยลูกทุ่งหญิง ในบทเพลงเขียนฝันไว้ข้างฟ้า เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ เขียนติดฝาห้องว่าต้องสู้ไหว ลูกต้องทำให้ได้ เคยบอกแม่ไว้จำได้เสมอ จากบ้านวันฟ้ามัว มาขึ้นรถทัวร์ที่อำเภอ หอบฝันเปื้อนน้ำตาเออ เข้าเมืองเสียงดวงเดียวได้ งานแรกรายได้ที่ใจสอหา ไม่ตรงที่เรียนมา ก็ต้องรีบคว้ารอถ้าไม่ไหว
นี่ก็กรรมการกำลังชี้ แนะเกณฑ์นะครับ กรรมการการร้องเพลง ไทยสากลนะครับ เพลงสากลอันนี้ก็
ร้องเพลงนะครับก็
มาที่ศิลปะครับอันนี้เป็นมัธยม
นายธนพลป้องเกิดครับ
นี่ก็เป็นคณะพลังยาง
เป็นโรงเรียนศึกษาภูธร
โรงเรียนบ้านภูดินทราย โรงเรียนบ้าน สะโพทอง
นักบินน้อยครับ
หลาย
เครื่องบิน
เข้าแข่งขันนะครับ พลังยางกำลังทำพลังยางขมักเขม้น